ด
มันเป็นภา
ย
ี
ษาอะไรเนี่ย
ยยย
แล้วคุณครูชื่ออะไรคะ คุณครูที่พูดภาษาอังกฤษตลอดอะ
เออเขาก็ว่าแม่บอกว่า what you name
อ๋อต้องไปถามนะคะ
มีครูสองคนเลยชื่อเดียวกันเลย
เออ
ชื่ออะไรคะ
อ้าว
แต่ก็ว่าไม่รู้
อ้าว
เออ
แล้วแล้วครูที่ดูแลจากัวชื่ออะไรคะ
แลจากกัว กู้ไก่
ครูไก่ครูไก่น่ารักไหมคะ
น่ารัก
อืมแล้วจากัวมีเพื่อนใหม่หรือยังคะจำชื่อเพื่อนได้ยัง
ยัง ยังเลยแต่ แต่ว่าแต่
แต่
แต่อะไรลูก
แต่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 
เนี่ย
อยากว่าตอนกินข้าวกันว่า
ใช่ไหมจากัว
อยู่กับธาดาเลย
อืม
เหรอเราว่าไปหาเพื่อนใหม่ๆได้ใช่ไหมลูก
ได้ใช่เอ้า
ใช่ไหม
จำไม่
ไม่ถึง
นี่พ่อ
ได้อะ
เร็วจัง
พ่อให้
ไม่ถึงเร็วจัง
อือฮึ
พ่อให้ไปหาเพื่อนให้ไปเล่นกับเพื่อนเลยนะ
เอ้าทำไมทำไมถึง
เนี่ย
มาเร็วจัง
อืมก็บอกแล้วอยู่ใกล้ๆไงลูก
เออ เออ
นี่ก็ว่าจะไม่ได้มาอยู่ไกลๆ
เอา
แล้วเพื่อนจากัวมีคุ้นหูบ้างไหมครูเรียกชื่อว่าชื่อใครบ้างอย่างเงี้ยชื่ออะไรบ้างจำจำได้บ้างไหม
กูโก้
อะไรโก้
ซูโก้
ซูโม่
โอ
ใช่ไหม้ ซูโม่เมื่อวานจากัวก็พูดซูโม่
แล้ววันนี้แล้ววันนี้นอกจากจากัว มีใครร้องไห้อีกมั้งไหมครับ มีไหม
มี
มีเหรอ
ว่าเขาร้องไห้เพราะอะไรอะคะ
ก็ว่า เพราะว่า
จากัวเป็นผู้นำ
ไม่ใช่ เพราะว่า
ร้องไห้ตามจากกัวเปล่า
<laughs>
ไม่ใช่เพราะว่า ก็เห็นชัดๆเลยว่า เขาโดน
โดนอะไร โดนอะไร
โดนดุ
โดนดุครูดุเหรอคะ เหรอ
ทำไมโดนดุเรื่องอะไรเขาไปทำอะไรอะจากัว
เขาทำไมเออทำไมเขาถึงโดนดุล่ะ
ก็ไม่ยอมทิ้งขยะ
อ๋อ
นอนกินขนม
อืมเขาก็เลยร้องไห้เลยเหรอครูครูดุว่ายังไงบ้างคะ
แล้วก็เหมือนกับว่าร้องไห้แล้วก็ตอนนอนก็ไม่ร้องไห้แหละ
อ๋อเหรอตอนนอนไม่ร้องไห้แล้วตอนตื่นนอนนะนะเยี่ยมมากเลย
เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็พัฒนาขึ้นใช่ไหมเราเราต้องพัฒนาขึ้นเราต้องพัฒนา
เห็นไหมวันที่สอง
ทำไมก็ว่านึกว่าครูเขาบอกว่าตอนอื่นร้องไห้ครับ
ขึ้น <laughs>
เห็นไหมวันแรกร้องไห้วันที่สองร้องร้องน้อยลงแล้วเห็นไหม
นิดเดียว
<laughs> เก่งมากเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวคืนนี้พ่อไปเปิดดูเฉลยให้อีกนะ
ว้าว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 
ว่าทำอะไรก่อนมั่ง
โอเค โอเค
เยี่ยมมากฮ่อฮ่อฮ่อ
ฮโฮคี
เห็นไหมพ่อบอกแล้วว่าพ่อเคยเรียนมาก่อน
เจจบยัง ยัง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 ยิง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 ยัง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 
มีผักบุ้งจริง ๆ เห็นไหมพ่อบอกแล้ว
ยัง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 
เชื่อพ่อหรือยัง เชื่อพ่อหรือยัง
เจ็บไปแล้วอ่ะ
เอ้ย
ยัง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 